ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ Honda Civic สี่ดอนะคะ เป็นรถยนต์ปี เก้าห้า เกียร์ธรรมดาค่ะ ทรงหล่อๆ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังนะคะ ภาษี หกเจ็ด ค่ะ ความร้อนไม่มีปัญหาค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ของแต่งก็พอมี ล้อยางเบิกมาใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกเต็มค่ะ แอร์เย็น พวงมาลัยซิ่ง เบาะซิ่ง ท่อซิ่งนะคะ ดูรูปเบื้องต้นกันก่อนค่ะทุกท่าน คันนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท ไปตามรูปนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวรามอินทรา หกสิบเจ็ด ค่ะ และมีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป เน้นโทรติดต่อเจรจากันโดยตรงนะคะ admin แนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ นัดหมายล่วงหน้า ไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจได้ตรวจสอบทั้งรถและเอกสารกันด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ admin ขอนำเสนอเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ